ฮุกมุอัสซาฮิรคนที่เป็นนักเวทมนต์ไสยศาสตร์ฮุกกลมว่ายังไงนะฮะรวมหมดนะฮะสายขาวสายดำนะฮะสายอะไรก็แล้วแต่ อุลามะเขาบอกว่านะฮะเชคุลอิสลามนะอิบนุตัยมียะห์บอกว่าอักซุลุลอุลามะอะลาซาฮิรกาฟิรุนยะจิบุกัตลุอุลามะส่วนมากเลยเห็นว่าคนที่เป็นนักไสยศาสตร์นั้นเป็นกาเฟรจำเป็นจะต้องสังหาร
ครับ
ก็คือประหารชีวิตอย่างเดียวนะฮะไสยศาสตร์นะครับ
ครับ
แล้วก็มีสายรายงานจากท่านอุมัรอิบนุคอตตอบท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานนะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรนะครับแล้วก็ท่านยุนดับแล้วก็ท่านหญิงฮับซอฮ์ นะภรรยาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะทุกคนเห็นในเรื่องนี้เหมือนกันว่าคนที่เป็นนักไสยศาสตร์นั้นต้องประหารชีวิต นะประหารชีวิตเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านอิบนุกุดามะบอกว่าเป็นอิจมะด้วยนะฮะเป็นอิจมะเลยว่าเพราะบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยท่านอุมัรทำแบบนี้บรรดาซอฮาบะห์หลายคนก็ทำแบบนี้ไม่มีคนปฏิเสธแสดงว่าเป็นอิจมะไหมเป็นอิจมะนะครับแล้วก็เชคอิบนุอุซัยมีนนะฮะท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า
ครับ
แท้จริงนะครับคำพูดที่บอกว่าให้สังหารคนที่เป็นนักไสยศาสตร์เนี่ยถือว่ามูวาฟิก สอดคล้องกับหลักการของชะรีอะห์เลย นะเพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยยัสเอานะฟิลอัรดิฟะซาดาสร้างความเสียหายให้ในหน้าแผ่นดินวะฟะซาดุฮุมมินอาซอมีอัลฟะซาดและการสร้างความเสียหายของบรรดานักไสยศาสตร์นั้นถือว่าเป็นความเสียหายที่ชั่วร้ายที่สุด
ครับ
พี่น้องดักปล้นก็ยังเห็นโจรใช่ไหมยังตามจับได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
พี่น้องไปต่อยไปด่าไปทำอะไรไปสร้างความเสียหายในหน้าแผ่นดินน่ะหลายๆอย่างเนี่ยจับได้หาได้ แต่ไสยศาสตร์เนี่ยมันสร้างความเสียหายประเภทที่แบบว่าชั่วร้ายที่สุดฮะ จับตัวก็ยากและก็คนโดนก็ทรมาน รักษาก็ยากและเป็นเรื่องของยินเรื่องคือหลายๆอย่างเข้าไปเพราะนั้นเชคคุณอุซัยมีนบอกว่า
ใช่ครับ
จะต้องประหารชีวิตคนเหล่านี้เลยเพราะว่าคนเหล่านี้นั้นสร้างความเสียหายในหน้าแผ่นดิน นะเชคซาดีได้กล่าวว่าซิฮรุยะดคุลุฟิชิรก การเล่นไสยศาสตร์ทุกประเภท นะฮะเข้าสู่กระบวนการของชิริกทั้งหมด ไม่ว่าพี่น้องจะเขียนเป็นตารางเขียนเป็นอายะกุรอานแล้วไปแปะเพิ่มริสกีบารักัตเชคอัสซาดีบอกว่าการทำไอ้ของพวกนี้น่ะเป็นชิริกอยู่สองด้านเลยหนึ่งมันเป็นชิริกเพราะว่ามันใช้ชัยฏอน และก็เวลาจะใช้ชัยฏอนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการบูชาชัยฏอน ใกล้ชิดใกล้เคียงชัยฏอนต้องบูชาต้องไปขอซึ่งชัยฏอนเนี่ยมันจะให้ทำหลายๆอย่างอย่างที่ผมบอกบางทีมันก็บอกให้ถ่ายอุจจาระปัสสาวะใส่อัลกุรอานเอากุรอานมาเผาแล้วก็เหยียบหรือว่าเขียนกุรอานด้วยกับเลือดของอะไรนะประจำเดือนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่สิ่งที่ชัยฏอนมันจะสั่งจะสอนจะขอให้ทำ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น เข้าใกล้ชัยฏอนใกล้ชิดชัยฏอนบูชาชัยฏอนและยินด้วยกับการ ทำให้เขาพอใจเพื่อจะได้มาช่วยเรื่องไสยศาสตร์นี่เป็นชิริกที่เชคซาดีบอกอีกด้านด้านหนึ่งที่เป็นชิริกเลยก็คือเขาอ้างว่าเขารู้สิ่งเร้นลับเทียบเคียงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เวลาเราไปดูนักไสยศาสตร์นะครับเอาของแขกเลยมุสลิมเรานั่นแหละ โต๊ะครูบ้านเราเนี่ยเวลาไปหาเนี่ยเขาจะอ้างเขาจะอ้างว่าเอ้ยคนเนี่ยเนี่ยเธอเนี่ยนะมีเคราะห์นะแต่วิธีจะแก้ก็คือจะต้องซื้อธนบัตรก้าวหน้าก้าวหลังแล้วก็เอาดอกชนิดนึงเอาดอกไม้นั่นดอกไม้นี่คือให้ไปหามาตรงนี้แหละพี่น้องครับมันต้องใช้ยีนมันต้องใช้ใช้เครื่องรางของขลังมันต้องใช้เครื่องหอม ระบุประเภทของมันด้วยในการที่จะทำพิธีกรรมซึ่งตรงนี้มันก็คือตัวของไสยศาสตร์มันเลย เพราะนั้นของแขกเนี่ยไอ้ที่เห็นอยู่ในบ้านเราเนี่ยนะฮะคนศาสตร์ต่างศาสนิกเนี่ยผมผมไม่ตำหนิคนต่างศาสนิกเท่ากับมุสลิมเราเอง คือต่างศาสนิกเขาไม่รู้หรอกเขาก็เข้าใจว่าอ้าวเวลาเขาไปเจอเห็นไหมฮะใน Facebook ตอนเนี้ย
ครับ
มีประกาศชัดเจนเลยของแขกเห็นไหม โต๊ะนั่นโต๊ะนี่ยายนั่นยายนี่มาทำเครื่องรางของขลังมุสลิมมาทำได้ต่างศาสนิกก็ทำดีเห็นไหมประกาศใน Facebook ถูกไหมฮะ พี่น้องก็เห็นกันอยู่
ใช่ครับ
แล้วก็มาในมุสลิมทั้งนั้นเลยที่ทำกันเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปหาไปทำไปสื่ออะไรกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วในสังคม อาจารย์ใหญ่ๆบางคนนะฮะ ไปทำอะไรวิธีกรรมเวลาจะไปเปิดอะไรนะเขาเอาสายสิญจน์มา
ครับ
พัน เอาสายสิญจน์มาพันจากตรงนั้นดึงมาตรงนี้เสร็จแล้วก็โต๊ะครูก็จับสายสิญจน์ไว้อ่านดูอา
ครับ
เขาเรียกว่าส่งอะไรนะฮะพลังลมปราณเข้าไปนะฮะ
ครับ
บวกกับชัยฏอนเข้าไปพวกนี้แหละที่เขาเรียกว่าของแขก ทำให้ตกศาสนาทั้งนั้นไม่มีในอิสลามนะครับ